สวัสดีครับ พบกับ SuriSofiaStory ในช่วง แกะของเล่น ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะนำเอาของเล่นของสะสม ทั้งใหม่และเก่ามารีวิวให้ชมกัน สำหรับของเล่นที่เราจะนำมาแกะกันในวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นของ Wonder Woman นั่นก็คือ Wonder Woman Training Armor จะเป็นยังไงนั้นไปรีวิวกันเลย Wonder Woman Training Armor Version หรือ MMS สี่สองสี่ งานจากค่าย Hot Toys ผลิตและออกจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลย เมื่อเปิดออกมาก็จะพบกับโมเดลฟิกเกอร์และอุปกรณ์จาก Wonder Woman มาดูกันที่โมเดลฟิกเกอร์กันก่อนเลย ในส่วนของหัวก็ปั้นหัวของ Wonder Woman ได้เหมือนเอามากๆ เหมือนจนหน้าขนลุก คือต้องขอชม Hot Toys เลยว่าปั้นหัวตัวนี้เนี่ยสวยแบบกินขาดเมื่อเทียบกับเวอร์ชันอื่นๆ มาดูกันที่ชุด costume กันบ้าง ในส่วนของวัสดุที่ใช้ทำชุดก็จะมีผ้ากับพลาสติก ซึ่งก็ทำออกมาได้เหมือนกับในภาพยนตร์เลย ในส่วนของ body ก็เป็น body แบบซิลิโคน แต่จะมีความแข็งกว่าเมื่อเทียบกับ Wonder Woman ในเวอร์ชันอื่นๆ ซึ่งตัวที่ผมได้มาเนี่ย body ก็ยังคงเรียบเนียนไม่มีริ้วรอย ส่วนเรื่องของจุดต่อจุดขยับก็ขออนุญาตไม่รีวิวให้ชม เนื่องจากกลัวว่า body จะมีการฉีกขาดเกิดขึ้น มาดูกันที่อุปกรณ์เสริมอื่นๆกันบ้าง ก็จะมีปลอกแขนอีกคู่หนึ่งมาให้ ซึ่งเป็นปลอกแขนที่เอาไว้ให้ Wonder Woman เล่นในท่าปล่อยพลัง จากนั้นก็จะมีที่รัดแขนมาให้หนึ่งข้าง ซึ่งวัสดุที่ใช้ทำตัวนี้จะเป็นพลาสติก แต่ว่าทำให้มันเหมือนกับเป็นหนังนั่นเอง มาดูกันที่อาวุธของ Wonder Woman กันบ้าง เริ่มจากโล่ ซึ่งตัวโล่เนี่ยทำมาจากพลาสติกเช่นกัน จากนั้นก็จะมีดาบมาให้อีกหนึ่งเล่ม ซึ่งต้องเล่นด้วยความระมัดระวังเนื่องจากดาบตัวเนี้ยบางมากๆ จากนั้นก็จะมีธนูกับลูกดอกมาให้
Ten times harder.
แต่ผมไม่ได้ลองให้ดูนะครับว่าธนูตัวนี้จริงๆแล้วมันเล่นได้หรือเปล่า ชิ้นต่อไปก็จะเป็นแท่นวางดาบ ซึ่งเราสามารถนำดาบไปเสียบเพื่อวางแบบนี้ได้เลย มีชุดมือพร้อมกับจอยสำรอง และก็มีฐานยืนที่มีชื่อของ Wonder Woman และสุดท้ายก็มี backdrop ที่เป็นรูปทะเลแบบนี้ โดยรวมแล้ว Wonder Woman ในเวอร์ชันนี้ทำออกมาได้สวยมากๆ โดยเฉพาะหน้าของ Wonder Woman เนี่ยทำได้เหมือนมากจริงๆ แม้ว่าชุด costume อาจจะดูไม่ค่อยน่าจดจำเท่ากับชุดของ Wonder Woman ที่ใช้ใส่ไปเพื่อต่อสู้กับเหล่าร้าย แต่บอกไว้เลยว่าแฟนพันธุ์แท้ของ Wonder Woman น่ะห้ามพลาดตัวนี้เลยเด็ดขาด